สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2M นะครับ คลิปนี้เราจะพามาทำ คูปองส่วนลดนะฮะ คูปองส่วนลด ของร้านเราโดยเฉพาะนะครับ เราจะสามารถที่จะพิมพ์ ป้ายคูปองแบบ Barcode หรือ QR Code ก็ได้นะครับ Barcode ก็ใช้เครื่องสแกนทั่วไปได้เลย ส่วน QR Code ก็จะใช้สแกนแบบ 2 มิติ 2D นะครับ ที่ตัวที่ใช้ยิง QR Code ได้นะครับ แต่ เรา ขึ้นอยู่กับเรียกว่าอะไรนะฮะ ถ้าใช้ Barcode ธรรมดาก็ได้นะครับ มาดูความแตกต่างกันนะครับมาลองทำกันเลย คูปองนะฮะเริ่มต้นนะครับ เรามาสร้างรายการกันขึ้นมาก่อนนะครับ สินค้าสต็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มรายการสินค้ากันก่อนนะครับ รหัสนะครับ ใส่รหัสเข้าไปนะ ผมจะเริ่มต้นรหัส ของคูปองนะครับ คูปองเอาเป็น x นะครับ x แล้วก็ตามด้วยตัวเลข9นะครับ x 900นะครับ อันนี้สมมุตินะครับ สมมุติ อันนี้เป็นการสมมุตินะครับ x 900ชื่อสินค้านะครับ คูปอง ส่วนลดนะครับ คูปองส่วนลด แล้วก็ ราคานะครับ อันนี้ ทุกใบนะครับ คูปองทุกใบราคาจะเท่ากันหมดเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ราคาไม่เท่ากัน เราก็สร้าง แบบนี้อีกนะใส่ราคา ลบ100ลบ200แล้วแต่นะครับ ก็สร้างแบบนี้อีกนะครับ ราคาเข้าไป ก็มาสร้างแล้วก็ได้เอาเป็นลบ100นะครับ รหัสคูปองแล้วก็ราคานะครับ กด enter ได้มาตัวนี้นะครับ คูปองส่วนลด ราคาลบ100ทีนี้เราอยากจะให้คูปองนะครับ แต่ละใบเนี่ย ใช้งานได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ 1 ครั้งเท่านั้นเนี่ย เราในโปรแกรมก็จะมี ตัวที่เรียกว่า serial number นะครับไอตัว serial number เนี่ยมันก็คล้ายๆ barcode นี่แหละ แต่ว่า มันสามารถขายได้แค่อันเดียวนะฮะขายแล้ว พอยิงขายแล้วก็ยิงขายไม่ได้อีกนะครับ เราก็มาเริ่ม สร้าง serial number นะครับ อยู่ทางด้านซ้ายนะครับนำเข้าสินค้า serial number ตรงนี้ โดยการค้นหารายการสินค้าที่นะครับค้นหาตรงนี้นะครับ ที่มีชื่อว่าคูปองส่วนลดนะครับ คลิกเข้ามา นี่ คลิกเข้ามาเราจะสร้าง serial number ของคูปองส่วนลด ตัวนี้อย่างไรนะครับมุมด้านซ้ายตรงนี้ด้านขวาตรงนี้ เลขเริ่มเลขสุดก็คือให้มันรันนะรันจำนวนใบเราจะเอากี่ใบ ถ้าเราเอา100ใบก็1ถึง100นะครับ ลองกดสร้างดูนะลองกดสร้างดูปุ๊บนะฮะ เลข1มันจะมาต่อหลังรหัส ที่เรารหัสของคูปองตัวนี้ ก็คือมันก็จะได้ ตัวนี้จะเป็น serial number ของคูปองขึ้นมานะครับ serial number ของแต่ละตัวจำนวน100ตัวนะครับ100ตัวเห็นไหมฮะ แล้วก็บันทึกนำเข้าสต็อก เรียบร้อยนะครับของคูปอง100ตัว ทีนี้เราก็มาพิมพ์ บาร์โค้ดนะฮะคือปุ่มนี้พิมพ์บาร์โค้ด นะครับดูก่อนนะฮะ ก็จะเป็นรหัสของใครของมันเลยนะครับเราก็สั่งพิมพ์ได้นะครับ เราจะสั่งพิมพ์กับ กระดาษ A4 แล้วเอามาแปะใส่กระดาษแข็งอีกทีนึงก็ได้หรือจะ พิมพ์กับกระดาษแข็งก็ได้นะครับ หรือเราจะทำ ป้ายบาร์โค้ด จาก ข้างนอก Serial Number จากข้างนอก หมายถึงจากร้านแบบเอาแบบสวยๆแบบพิมพ์มา สวยๆก็ได้นะครับพอพิมพ์มาแล้วเราก็ค่อยเอามาใส่ตรงนี้เห็นไหมฮะ เอาเครื่องสแกนมาสแกนใส่ตรงนี้จึ๊ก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 ใช่ไหมครับ สแกนใส่แล้วก็ นะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้ว ก็ค้นหาชื่อว่า คูปองเข้ามานะฮะ สแกนใส่เข้ามา แล้วก็กดบันทึก ปุ๊บเห็นไหมครับ serial เมื่อกี้ฮะก็จะเข้า มาที่คูปองส่วนลด-100นะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ QR code ก็ได้ นะฮะ QR code คือโปรแกรมสามารถที่จะ สร้างและสั่งพิมพ์แบบง่ายๆเอาไปแปะใช้ได้แบบง่ายๆนะครับ ทีนี้เรามาลองใช้งานกันดูนะครับ คูปองส่วนลดนะครับเรามี106ตัวนะที่ยังไม่ได้ถูกใช้งานใช่ไหมครับ เรามาไล่ดู นี่ เรามาลองใช้สักตัวหนึ่งเลยนะครับเอาตัวนี้ สมมติว่าเรา พิมพ์ บาร์โค้ดคูปองให้ลูกค้าไปลูกค้าเอามาใช้นะครับ แล้วก็ มายิงปังนะฮะลบ100นะฮะคูปอง สมมติว่ามีการซื้ออย่างอื่นด้วยนะครับ นี่ โอเคนะครับ มีการซื้ออย่างอื่นด้วยนะครับ ซื้อไป400ลบ100เหลือ300นะครับ ก็รับเงินใช่ไหมครับ โอเคเรามาลองยิง อีกทีของไอ้ตัวนี้ นะฮะไม่พบแล้วนะครับคูปองนี้ถูกใช้ไปแล้วก็คือไม่พบแล้ว นะครับเรามาดูในสต็อกของเรา ก็เหลือ105ซีเรียลนะฮะตัวนี้ตัวที่1เนี่ย ถูกขายไปแล้วนะครับ เราก็ดูยอดรายงานยอดขาย แยกรายการนะครับ คูปองส่วนลดนี่ครับ คลิกเข้ามาก็จะเห็นนะฮะว่า ตัวนี้ถูกขายไปแล้วแต่ถ้าเราอยากจะดูแบบ serial number แบบรายละเอียดเลยก็อยู่ดูตรงนี้นะครับ นี่ SN ตัวนี้ถูกขายไปแล้ว นะครับ ถูกขายไปใบเสร็จเลขนี้วันที่นี้นะครับ โอเคนะฮะ นี่ก็เป็นการสร้างคูปอง ส่วนลดเอาไว้ใช้ในร้านได้แบบง่ายๆนะครับผม ลองอีกสักตัวหนึ่งนะ ลองอีกสักตัวหนึ่ง ตัวนี้ นี่นะฮะ ถ้าสมมุติเราพิมพ์มั่วๆมันก็ไม่มีใช่ไหมครับ อันนี้คูปองส่วนลด ได้1อันนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ